สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาเฉลยนะครับการบ้านแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ และหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดให้พร้อม แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ และหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เลยครับ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่สาม จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ และผันกลับไม่ได้แตกต่างกันอย่างไร แนวคำตอบนะครับ หากเด็กๆตอบแนวประมาณนี้นะครับ ก็คือถูกไปเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้คือ เมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถทำให้สารนั้น เปลี่ยนกลับไปเป็นสารเดิมได้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ คือเมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่สามารถทำให้สารนั้น กลับไปเป็นสารเดิมได้ ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะครับ ก็อย่างเช่น การเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ การหลอมเหลว นะครับ การกลายเป็นไอ การแข็งตัวนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ก็อย่างเช่น การสุกของผลไม้ นะครับ การเกิดสนิมนะครับ การเผาไหม้นะครับ เกิดควัน เกิดกลิ่น และก็มีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ข้อที่สองครับ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่อย่างไร ข้อนี้มีสองคำถามนะครับ มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่ แนวคำตอบ มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันนะครับ อย่างไร เช่นนะครับ เราสามารถทำให้น้ำแข็งที่ละลายแล้วกลับไปเป็นน้ำแข็ง ได้อีก นะครับ ข้อที่สาม เด็กๆคิดว่าการเกิดสนิมเหล็กเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ เหมือนการเผาไหม้ หรือไม่อย่างไร การเกิดสนิม กับการเผาไหม้ นะครับ แนวคำตอบนะครับ การเกิดสนิมเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้เหมือนการเผาไหม้ ก็คือเหมือนกัน นะครับ ทั้งสองอันทั้งการเกิดสนิม และการเผาไหม้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ อย่างไร เพราะไม่สามารถทำให้สนิม กลับไปเป็นเหล็ก ที่เหมือนใหม่ ได้เหมือนเดิม นะครับ เด็กๆดูคำตอบของตนเองนะครับ หากใกล้เคียงกับแนวคำตอบที่คุณครูได้เฉลยให้ ตรวจถูกได้เลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ สังเกตว่าจะมีตารางมาให้นะครับ ตารางมีทั้งหมดสามคอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกการเปลี่ยนแปลงของสาร คอลัมน์ที่สองการเปลี่ยนแปลง แบ่งออกเป็นผันกลับได้ ผันกลับไม่ได้ นะครับ คอลัมน์ที่สามเหตุผลประกอบ อันแรกครับ กล้วยดิบเปลี่ยนเป็นกล้วยสุก เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ เหตุผลประกอบ เพราะไม่สามารถทำให้กล้วยสุกกลับไปเป็นกล้วยดิบได้ น้ำตาลทราย ผสมน้ำกลายเป็นน้ำเชื่อม ผันกลับได้ เพราะสามารถทำให้น้ำเชื่อมกลับไปเป็นน้ำตาลได้เหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงของสารข้อที่สาม ตะปูเหล็กเกิดสนิม เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ เหตุผลประกอบก็คือ ไม่สามารถทำให้สนิมกลับไปเป็นเหล็กได้นั่นเองครับ หากเด็กๆตอบแบบนี้ที่คุณครูเฉลยให้ สามารถตรวจถูกได้เลยนะครับ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ พลาสติกเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมาก โดยในกระบวนการผลิต เม็ดพลาสติกจะถูกนำมาหลอม แล้วฉีดลงในแม่พิมพ์ให้เป็นรูปร่างต่างๆ และยังสามารถนำพลาสติกที่ผ่านการใช้งานแล้วมารีไซเคิลได้ โดยนำมาบดเป็นชิ้นเล็กๆ และหลอมเป็นเม็ดพลาสติกใหม่ได้ เด็กๆคิดว่าการหลอมเม็ดพลาสติกเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ หรือผันกลับไม่ได้ เพราะอะไร คำถามแรก การหลอมเม็ดพลาสติกเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ ผันกลับได้ เพราะอะไร เพราะเมื่อเม็ดพลาสติกแข็งตัวจะสามารถนำกลับไปหลอมใหม่ได้อีกครั้ง เรียกว่าการรีไซเคิล เรียกว่าการรีไซเคิลนั่นเองนะครับ หากเด็กไม่ทัน สามารถย้อนดูคลิปได้นะครับสำหรับการบ้านวันนี้ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หวังว่าเด็กๆจะทำการบ้านนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ